สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mowa Podcast อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เรามาพบกับหนังสือที่ชื่อว่าการรักตัวเองนั่นเองนะครับ ในตอนนี้ครับผมมาพูดเกี่ยวกับการออกจากเงามืดของตัวเองนะครับ ความรักเนี่ยไม่ได้ประกอบไปด้วยความรู้สึกเท่านั้นครับ แต่ยังรวมไปถึงการกระทำด้วยความรัก แรงผลักดันให้เรากระทำแสดงออก และพิสูจน์การ กระทำความรักที่ปราศจากการกระทำไม่ได้ใช่ความรักที่แท้จริงครับ และจริงใจ ซึ่งไม่เพียงแต่จะส่งผลทางอารมณ์เท่านั้นนะครับ แต่ยังส่งผลทาง อารมณ์และความรู้สึกอีกด้วยนะครับ บาทหลวงหลุย เวน เฮเลซูนะครับ แล้วก็นักบวชเป็นผู้เขียนหนังสือด้วยนะครับ บางครั้งเราเนี่ยรายล้อมไปด้วยตัวเองนะครับ ด้วยผู้คนที่มีลักษณะและนิสัยที่ชื่นชมหลอกที่ชื่นชม ลักษณะนิสัยที่เราอยากพัฒนาขึ้นมาเป็นสำหรับตัวเอง คุณอาจจะรู้สึกว่าจำเป็นต้องกล้าแสดงออกมากขึ้นใช่ไหมครับ เช่น คุณจึงจะโน้มเอียงไปหาคนที่กล้าแสดงออกสูงในฐานะคู่ครอง หรือคุณอาจจะต้องการรสนิยมในทางแฟชั่นที่ดีกว่านะครับ คุณจึงผูกมิตรกับเพื่อนร่วมงานที่เก่งกว่าเรื่องเสื้อผ้านะครับ นี่เป็นนิสัยปกติและเป็นส่วนหนึ่งของการฝึกฝนการรักตัวเอง หมายถึงการมองตัวเองเป็นหลักเป็นแหล่งที่มาของความเป็นอยู่ที่ดีของตัวคุณเองนะครับ คุณจะตระหนัก ว่าการฝึกฝนเหล่านี้เนี่ยทำให้คุณเนี่ยทำบางอย่างเพื่อตัวเองนะครับ ซื้อของให้ตัวเองและสัมผัสกับประสบการณ์ต่างๆ เพื่อตัวเราเองนะครับ ก่อนที่จะเริ่มต้นการเดินทางแห่งการรักตัวเอง และบางทีเนี่ยอาจจะรวมไปถึงกระบวนการระหว่างทางการเดินทางนี้ด้วย คุณอาจจะมอบความสำคัญให้กับคนอื่นไปแล้ว ตอนนี้คุณกำลังเปลี่ยนบทบาทและครอบครองจุดศูนย์กลางในชีวิตของคุณเองนะครับ การรายล้อม รอบตัวคุณเองด้วยผู้คนที่น่าชื่นชม คงเป็นสิ่งที่ดี คุณควรให้กำลังใจซึ่งกันและกันกับ ในในในนิสัยและลักษณะนิสัยที่หล่อเลี้ยงตนเองที่ดีที่สุดของคุณนะครับ อย่างไรก็ตามครับ เมื่อคุณรักตัวเองมากขึ้นเนี่ย คุณจะตระหนักด้วยว่าคุณเนี่ยนำอะไรไปสู่ความสัมพันธ์ของคุณ ความสัมพันธ์คือการให้และการรับที่เน้นความเคารพกันซึ่งกันและกันนะครับ ไม่มีใครยกย่องคนอื่นและขณะที่ ละเลยจุดแข็งของตัวเองนะครับ การดำเนินการครับลองนึกถึงสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งในชีวิตของคุณเองนะครับ สิ่งที่คุณอยากทำสำเร็จแต่ไม่ได้ทำเพื่อคนอื่นนะครับ ลองอุทิศเวลาสักหนึ่งชั่วโมงในหนึ่งวันนะครับ ให้กับวิสัยทัศน์และโปรเจกต์เสริม ความคิดในอุดมคติของคุณดูว่าการที่คุณจดจ่อกับเรื่องราวของตัวเองเนี่ย แทนที่จะอยู่เฉยๆเนี่ยจะรู้สึกยังไงนะครับ ปลดล็อกศูนย์รวมความสงบของคุณนะครับ ร่างกายเนี่ยไม่ใช่เครื่องมือภายนอกที่ วิญญาณสัมผัสได้แต่ใช้ได้ตามนั้นครับ เช่นเดียวกับนักดนตรีสัมผัสเปียโน ร่างกายเนี่ยเป็นอวัยวะของวิญญาณ เพราะวิญญาณเนี่ยแสดงออกและรับรู้ถึงธรรมชาติของตนเองผ่านร่างกาย วิญญาณคือรูปแบบภายนอกและการแสดงออกที่มีชีวิตของวิญญาณนะครับ จอห์น ดิวอี้นักปรัชญานักปฏิรูปสังคมและนักการศึกษานะครับ ภายในภายใต้หมอกแห่งความคิดและอารมณ์ที่ตอบสนองนั้นมีจุดศูนย์กลางที่สงบของตัวคุณเองนะครับอยู่คุณจะบอกได้เลยว่าคุณกำลังกระทำจากศูนย์กลางของตัวคุณเอง และเมื่อคุณไม่ลังเล และสงสัยในตัวเองต่ออีกต่อไป ทุกอย่างเกิดขึ้นอย่างง่ายดายนะครับ และไม่ต้องใช้ความพยายามใดๆนะครับ ร่างกายของคุณรวมไปถึงเสื้อผ้าของคุณและ เครื่องประดับต่างๆนะครับ สามารถนำมาใช้เพื่อ ตัวเองที่แท้จริงของคุณได้นะครับ เมื่อสิ่งที่เกิดขึ้นการเคลื่อนไหวของคุณจะกลายเป็นอัตโนมัติ เนื่องจากจิตสำนึกที่สูงขึ้นเนี่ยเข้ามา ควบคุมและ ชี้นำการกระทำของคุณไปในทิศทางที่ถูกต้อง จิตใจก็คิดก็ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกับ คุณกระทำจากส่วนกลางของคุณเอง ความคิดไม่รู้สึกเหนื่อยล้าครับ หรือตึงเครียดอีกต่อไป คำพูดที่ถูกต้องจะมาในเวลาที่เหมาะสมและจิตใจจะแก้ไขปัญหาได้อย่างง่ายดายนะครับ เมื่อทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยสอดคล้องกับศูนย์กลางของคุณเอง คุณจะเคลื่อนไหวระหว่างวิญญาณและเนื้อหนังได้อย่างราบรื่นนะครับ และคุณจะไม่พบกับการแยกจากกันระหว่างทั้งสองกันนะครับ ทั้งสองอย่างนี้นะครับ การรักตัวเองเกิดขึ้นจากการรวมตัวอย่างสมบูรณ์ของธรรมชาติทางกายภาพและจิตวิญญาณของคุณ เมื่อทั้งสองแง่มุมนี้ครับไม่ขัดแย้งกันอีกต่อไป และเมื่อคุณมีความอุดมสมบูรณ์และสมบูสมบูรณ์มากที่สุดนะครับ การดำเนินการเนี่ยคุณสามารถฝึกติดต่อกับส่วนกลางความสงบของคุณโดยใช้ทำสิ่งธรรมดาช้าลงตั้งใจมากขึ้นเช่นทำภารกิจง่ายๆเช่นการหั่นผักหรือเดินเล่นนะครับแทนที่จะควบคุมสิ่งที่กำลังทำนะครับให้ปลดปล่อยการเคลื่อนไหวไหลผ่านตัวคุณยอมจำนนต่อการกระทำและปล่อยให้มันเกิดขึ้นเลิกคิด ว่าคุณรู้สึกคุณเริ่มริเริ่มหรือสาเหตุของสิ่งที่คุณทำนะครับค้นพบสไตล์ชีวิตของคุณครับจำสิ่งนี้ไว้ให้ดีครับคุณต้องควบคุมนิสัยของคุณให้ได้ซะก่อนนะครับเริ่มจากการกินนอนการกินการนอนแล้วจึงฟุ่มเฟือยและโกรธแค้นสิ่งใดที่ทำให้คุณรู้สึกอับอายอย่าทำกับคนอื่นนะครับหรือทำกับตัวเองนะครับหน้าที่ที่สูงที่สุดคือการให้เกียรติตัวเองนะครับพีทาโกรัสนักปรัชญาและนักคณิตศาสตร์นะครับเขาบอกว่าคุณอาจจะพบว่าบางครั้งเนี่ยตัวคุณเองเนี่ยวนเวียนอยู่ในวงจรชีวิตโดยไม่มีเป้าหมายหรือทิศทางใดๆนะครับทุกคนต่างสูญเสียความตั้งใจในบางครั้งนะครับ ดังนั้นในช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยสิ่งสำคัญก็คือต้องจัดสรรเวลาให้เหมาะสมนะครับและพักผ่อนให้เพียงพอและไตร่ตรองและเพื่อกลับมาสู่เส้นทางเดิมเมื่อคุณมีแนวคิดที่ชัดเจนขึ้นว่าคุณต้องการชีวิตแบบไหนและทำไมคุณต้องการแบบนั้นนะครับการกระทำของคุณก็จะไม่สม จะสมเหตุสมผลมากขึ้นแต่ละก้าวที่เดินไปบนเส้นทางนั้นก็มีความหมายมากขึ้นนะครับการกระทำทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ตั้งใจไว้มีความหมายมากขึ้นและทำให้รู้สึกภาคภูมิใจและพึงพอใจซึ่งจะช่วยให้ความนับถือของคุณในแต่ละวันของคุณเนี่ยคุณจะแสดงเห็นว่าคุณมีความสามารถในการสร้างเส้นทางที่ประสบความสำเร็จได้อย่างไรคุณไม่จำเป็นต้องมีแผนชีวิตที่เข้มงวดและการกำหนดเส้นตายมักจะไม่ใช้ไม่ได้ผลเพราะจะทำให้ชีวิตกลายเป็นงาน งานบ้านมากกว่าเป็นโอกาสนะครับสิ่งสำคัญคือการมีรูปแบบของการใช้ชีวิตในใจนะครับรวมไปถึงนิสัยของบางสิ่งบางอย่างที่คุณต้องการยึดถือเป็นส่วนหนึ่งของในแต่ละวันบางทีเนี่ยคุณอาจจะต้องเน้นที่สติการมีสติเช่นการทำสมาธิหรือการเดินเพื่อไตร่ตรองและการปฏิบัติอื่นๆในกิจวัตรประจำวันนะครับของคุณเองที่จะช่วยให้คุณเนี่ยรับรู้ทั้งตัวเองและความเป็นจริงทางกายภาพของตัวคุณเองนะครับหรือบางอย่างที่คุณอาจต้องการในความกลาหลที่สร้างสรรค์เช่นความวุ่นวายสีสันและความเป็นธรรมชาติที่ดูให้คุณเนี่ยวาดรูปปั้นเขียนหรือสร้างอะไรก็ได้ที่ต้องการคุณสามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบที่ ที่ใช้ชีวิตของคุณได้ทุกเมื่อ แต่สิ่งสำคัญคือต้องคิดให้ได้ซะก่อนหรือคิดให้ดีซะก่อนตั้งแต่ตอนนี้นะครับการดำเนินการครับคุณรู้ไหมว่าคุณอยากเป็นคนแบบไหนคุณค่าใดที่สำหรับสำคัญสำหรับคุณนะครับการจัดทำรายการคุณสมบัติเช่นฉันอยากเป็นคนสร้างสรรค์ฉันใจดีฉันฉลาดฉันเป็นมิตรเขียนรายการลงในกระดาษและโน้ตติดไว้ตรงตำแหน่งที่เราต้องการเห็นบ่อยๆคน เห็นเห็นเป็นประจำนะครับหรือเป็น background หรือ ออกแบบเป็น จุดแรงบันดาลใจนะครับที่จะใช้ชีวิตรูปแบบตามตัวเองนะครับในแต่ละวันว่ามากขึ้นนั่นเองนะครับทำให้พื้นที่ของคุณเนี่ยเป็นของคุณเองนะครับสิ่งที่อยู่รอบตัวคุณคือสิ่งที่อยู่ภายในตัวเรานะครับ เขาบอกว่าจิตใจของคุณเนี่ยไม่ได้มีแค่เนื้อสีเทาในตัวของคุณเท่านั้นครับคุณไม่ได้อยู่ในนั้นสติสัมปชัญญะหรือจิตสำนึกหรืออะไรก็ตามที่คุณเลือกเรียกมัน นั้นล่องลอยไปรอบๆมันบินออกไปพบกับโลกเด้งไปเด้งมาบนผนังล่องลอยบนพื้นดอกซินเนียสั่นสะเทือนด้วยเสียงเพลงและสั่นสะเทือนด้วยความหนาวเย็นนะครับสติสัมปชัญญะเนี่ยคือการสั่นพร้อมกับสภาพแวดล้อมของคนเองมันคือชีวิตของภูมิประเทศบางครั้ง ผู้คนพูดว่าคุณคือสิ่งที่คุณกินหรือคุณคือสิ่งที่คุณคิดการพูดว่าคุณคือจิตวิญญาณของสถานที่ของคุณหรือ คุณคือสิ่งที่คุณเชื้อเชิญเข้ามาในชีวิตของคุณก็ถูกต้องพอๆกับ เมื่อคุณทำให้สภาพแวดล้อมของคุณเนี่ยตรงกับความรู้สึกที่คุณต้องการภายในนั่นเองนะครับ เมื่อคุณนำสิ่งต่างๆเข้ามาภายในชีวิตของคุณเองเนี่ย คุณก็ได้แสดงวิสัยวิสัยทัศน์ของคุณในการใช้ชีวิตที่ดี และมีสุขภาพที่ดี ความหมาย ความหมายว่าอย่างไรจริงๆเนี่ย คุณกำลังแสดงออกถึงการความรักต่อตัวเองนะครับ คุณกำลังแสดงความห่วงใยต่อการเคารพตัวเอง พิจารณาสิ่งที่คุณต้องการและ ปรารถนาเพื่อมีความสุขมากขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตาม นำผู้คนเข้ามาในชีวิตของคุณที่ยกระดับ ชีวิตของคุณขึ้นให้มากขึ้นมากขึ้น เป็นตัวของตัวเองด้วยสิ่งของที่น่าดึงดูดที่เตือนใจคุณว่าคุณอยากเป็นใครและคุณให้ความสำคัญกับอะไร พยายามทำให้บ้านของคุณเนี่ยดูดี และดูสงบในแบบของคุณที่คุณต้องการภายในของตัวคุณเองนะครับ การดำเนินการครับ ลองนึกถึงที่สถานที่สำคัญสำหรับคุณได้ไหมครับ สถานที่ที่ให้ความรู้สึกเหมือนบ้าน บางทีคุณอาจจะเคย อาศัยอยู่ที่นั่นเป็นเวลาหลายปี แต่แต่หรือหรือแค่ผ่านไปแค่ครั้งหนึ่ง แล้วรู้สึกสงบ หากตอนนี้คุณไปที่นั่นไม่ได้เนี่ย คุณสามารถโอบล้อมตัวเองด้วยสิ่งของที่ทำให้คุณรู้สึกนึกถึงสถานที่นั่น ได้หรือไม่ครับ ค้นหาวิธีที่จะนำความรู้สึกเหมือนบ้าน เข้ามาสู่ห้องนั่งเล่นและ พื้นที่ทำงานของคุณนะครับ ทีนี้เรามายกระดับมาตรฐานก่อนของคุณก่อนนะครับ หากคุณต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณ คุณต้องยกระดับมาตรฐานของคุณเองนะครับ โทนี่ โรบิน เป็นนักโค้ชชีวิตและนักเขียนนะครับ การขาดความรักตัวเองไปเนี่ยมักจะนำไปสู่มาตรฐานที่ต่ำ สำหรับตัวเองนะครับ เมื่อคุณตั้งคำถามว่าคุณสมควรได้รับหรือไม่ หรือเพียงแค่รู้สึกว่าคุณไม่สมควรได้รับ คุณกำลังสร้างมาตรฐานที่ต่ำสำหรับสิ่งที่คุณยอมรับและสิ่งที่คุณต้องการ บางทีคุณอาจจะยอมให้คนอื่นเอาเปรียบคุณที่ทำงานหรือให้ความสัมพันธ์ส่วนตัว หรือคุณทุ่มเทกับงานของคุณเอง คุณ แต่ไม่พยายามขอให้ขึ้นเงินเดือนเลยนะครับ หากต้องการเพิ่มความรักตัวเองเนี่ย คุณต้องตั้งเป้าหมายให้สูงขึ้นเรื่อยๆครับ ทำให้กลุ่มเพื่อนและความสัมพันธ์ในการออกเดทของคุณสอดคล้องกับเป้าหมายของคุณด้วย หากใครมีชีวิต หากใครมีในชีวิตของคุณเนี่ยคอยฉุดรั้งของคุณไว้เนี่ย ให้ปล่อยพวกเขาไปเลยครับ และใช้เวลา กับพวกเขาน้อยลงนะครับ ลองหางานใหม่ๆ หรือเลื่อนตำแหน่งที่บริษัทที่ปัจจุบันของคุณรู้สึกหมดแรงอยู่เสมอ หรือหาคำอธิบายงานปัจจุบันของคุณนะครับ ไม่มีงานหลายอย่างที่ทำให้คุณ ทำในระหว่างวัน ทำงานหากคุณทำงานเป็นฟรีแลนซ์ให้พิจารณาปรับขึ้นค่าจ้าง เปลี่ยนเสื้อผ้าที่ดีกว่า ส่งข้อความถึงตัวเองอยู่เสมอว่าคุณสมควรได้รับมาตรฐานชีวิตที่สูงขึ้น ในตอนแรกเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกไม่คู่ควรกับมาตรฐานใหม่นะครับ แต่คุณฝึกฝนไปเรื่อยๆเนี่ยการใช้ชีวิตมาตรฐานที่สูงขึ้นเรื่อยๆเนี่ยคุณก็จะยิ่งรู้สึกว่านี่คือสิ่งที่คู่ควรกับคุณมากที่สุดเท่านั้น การรักตัวเองจะเปลี่ยนจากการฝึกฝนเป็นความเชื่อที่ลึกซึ้งนั่นเองนะครับ ผมชอบคำนี้มากเหมือนกันนะครับ การดำเนินการครับคุณทำอะไรให้ตัวเองไม่ดีบ้างหรือเปล่านะครับลองคุณลองซื้อรองเท้าราคาถูกแล้วรู้สึก สึกหรอ หลังจากที่ใช้ไปหนึ่งสัปดาห์หรือเปล่าลองดูว่ารถมีปัญหาจนแย่ลงหรือเปล่า คุณปล่อยให้คนอื่นเอาผลงานของคุณไปหรือเปล่าทำเลือกทำบางสิ่งบางอย่างในชีวิตที่คุณประสบปัญหาและยกระดับมาตรฐานของตัวเองขึ้นมานะครับ ใช้เวลาในกลางวันครับอย่ามัวแต่เพ้อเจ้อเพ้อฝันถึงปัญหาในชีวิต ความชั่วร้ายในโลกปัญหาต่างๆในอนาคตนั่นคือสิ่งที่ สิ่งที่ชีวิตจริงมีไว้เพื่อมันนะครับ แต่ให้เพ้อถึง สิ่งที่คุณทำให้คุณยิ้มแทนได้นะครับ วันทำงานในช่วงซัมเมอร์ไม่มีวันสมบูรณ์แบบหากไม่มีผู้ใหญ่คนหนึ่งจ้องมองผนังและหัวเราะ จอห์น มัดเวลนะครับนักเขียนและนักเขียนบทความคนส่วนใหญ่เนี่ยไม่เชื่อเรื่องการเพ้อฝันครับ พวกเขาคิดว่าการเพ้อฝันเป็นเรื่องเด็กๆนะครับและไร้เดียงสา บทความหนังสือที่เขียนขึ้นสำหรับผู้ใหญ่นั้นเน้นที่ประสิทธิภาพและการลงมือทำเป็นกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จ การทำงานหนักและการบรรลุสิ่งสำคัญต่างๆเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญครับ แต่หากไม่มีความฝันความสำเร็จก็ดูว่างเปล่า หากคุณสร้างชีวิตโดยยึดหลักการปฏิบัติหรือความสะดวก คุณอาจจะพบว่าตัวเองเนี่ยรู้สึกเหนื่อยล้า และไม่มีแรงบันดาลใจในที่สุด ซึ่งส่งผลต่อความรู้สึกความสมหวังและความรู้สึกที่ไม่ไม่สมหวัง จะเชื้อเชิญความคิดด้านลบต่อตัวเองนะครับ ในขณะที่คุณเนี่ยสงสัยว่าสิ่งที่คุณทำนั้นมีประโยชน์หรือเปล่านะครับ และคุณเป็นใคร ความรักในตัวคุณเองเนี่ยจะถูกบดบังด้วยความสงสัยในตัวเอง อนุญาตให้ตัวเองเนี่ยได้นั่งพักผ่อนบ้างครับ อย่างสบายๆ แม้แต่จะนอนบนเตียงอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง ครั้งในแต่ละสัปดาห์ และปล่อยให้ จิตใจล่องลอยไปในตามที่เราชอบ หากมีโอกาสในระหว่างวันลองนั่งใต้โต๊ะใต้ต้นไม้หรือพักเบรกที่โต๊ะทำงานและสำรวจสิ่งต่างๆที่ผุดขึ้นมาในหัวของคุณ คุณไม่จำเป็นต้องกำหนดการที่แน่นอนนะครับ เพียงแค่เข้าไปในโลกแห่งความฝันของคุณที่เต็มไปด้วยเพื่อนในสถานที่ในจินตนาการของเรา จินตนาการถึงโลกแห่งความลับที่ไม่มีใครสามารถเยี่ยมชมได้นะครับ คุณอาจจะได้รับคำแนะนำจากสิ่งมีชีวิตที่เป็นวิญญาณก็ได้นะครับ หรือคุณอาจจะจินตนาการถึงบ้านในฝันในความสัมพันธ์ในอุดมคติ ความฝันเหล่านี้ทำให้คุณจะเต็มไปด้วยจุดมุ่งหมาย และจิตใจของคุณได้พักผ่อนคลายนะครับ เมื่อคุณปล่อยให้ตัวเองเนี่ยเพ้อฝันจิตใจของคุณเนี่ยชาร์จพลังงานใหม่ และคุณกลับใช้ชีวิตในแต่ละวันด้วยความรู้สึกดีๆเกี่ยวกับ คุณที่มีกับโลกนะครับ การดำเนินการครับใช้เวลาอย่างน้อยสัก ยี่สิบ นาทีในแต่ละวันในการเพ้อฝันเป้าหมายคือการปล่อยให้จิตใจของคุณเนี่ยล่องลอยไปกับ มันนะครับพาพามันไปนะครับ หากคุณต้องการความช่วยเหลือในการเริ่มต้นเนี่ยคุณลองจินตนาการถึงการพักผ่อนในกระท่อมปางกลางกลางป่าหรือบังบังกะโลบนเกาะส่วนตัวก็ได้ การออกเดทในอุดมคติกับคู่รักหรือการสนทนากับคู่รักของคนเองนะครับ เข้าเข้าใจจิตใต้สำนึกนะครับ จิตใต้สำนึกเนี่ยเป็นระบบรองที่ทรงพลังซึ่งควบคุมทุกสิ่งในชีวิตของคุณ การเรียนรู้วิธีการกระตุ้นการสื่อสารระหว่างจิตสำนึกและจิตใต้สำนึกเนี่ยเป็นเครื่องมืออันทรงพลังบนเส้นทางความสำเร็จและความสุขและความร่ำรวย กินเมเยอร์ผู้เชี่ยวชาญด้านทรัพยากรมาเยอะเอ้ยทรัพยากรมนุษย์นะครับ ซึ่งเขาเก่งมากนะครับ จิตใต้สำนึกของคุณเนี่ยไม่หยุดทำงานเพียงเพราะคุณไม่รู้ตัวภายใต้การรับรู้ภายนอกของตัวคุณเองนะครับ จิตใจของคุณเนี่ยทำงานเกี่ยวกับสิ่งที่สำคัญกับคุณอยู่เสมอ นี่คือเหตุผลที่คุณมักจะมีไอเดียดีๆในตอนเช้าเมื่อคุณเพิ่งอาบน้ำเสร็จ จิตใจของคุณเนี่ยทำงานตลอดทั้งคืนในขณะที่คุณหลับ จากนั้นความคิดที่แวบเข้ามาในหัวของคุณเนี่ยไม่คาดคิดคุณอาจจะมีความคิดในแบบที่ ขณะที่ทำบางอย่างที่ ทำให้มือของคุณเนี่ยไม่ว่าง เช่นขับรถหรือการออกกำลังกายที่ยิม ความคิดที่มีสติสัมปชัญญะเนี่ยกลายเป็นคำสั่งสำหรับจิตใต้สำนึกของคุณ และคุณมักจะมอบหมายงานให้กับคุณ กับจิตใต้สำนึกของคุณนะครับ ไม่ว่าคุณจะรู้สึกหรือรู้ตัวไม่รู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตามนะครับ ตามที่คุณตระหนักนะครับ เมื่อคุณตระหนักรู้มากขึ้น ว่าเกิดอะไรขึ้น จิตใต้สำนึกของคุณสามารถนำทางไปในทิศทางที่รักใคร่มากขึ้นนั่นเองนะครับ ก่อนดำเนินการครับคืนนี้ก่อนเข้านอนครับ ให้สมองเนี่ย ได้ทำงานบางอย่างขณะที่คุณได้หลับ โดยกำหนดคำสั่งเช่น คุณจำสูตรเค้กปอนด์ที่คุณลืมได้หรือไม่ หรือคุณจะหาเงินเพิ่มเป็นพันๆเหรียญหรือพันๆล้านเหรียญ ทำซ้ำทั้ง สามสี่ ครั้ง จากนั้นก็ลืมมันไปในขณะที่คุณกำลังทำกิจวัตรประจำวันเพื่อเข้านอน อย่าแปลกใจหากได้รับคำตอบในวันรุ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ขอบคุณท่านฟังทุกท่านสุดหัวใจจริงครับ ขอบคุณทุกการกดไลค์กด Subscribe และคอมเมนต์กันทุกท่านนะครับ ขอบคุณท่านฟังจริงจากหัวใจจริงครับ และรักท่านฟังทุกท่านอย่างไร้เงื่อนไข ตรงไปตรงมาเลยนะครับ ขอบคุณไปถึงคุณพ่อคุณแม่นะครับ ขอบคุณไปถึงสิ่งที่มองเห็นและมองไม่เห็นสิ่งที่สัมผัสได้และไม่ได้นะครับ ความมั่นคงมั่งคั่ง ความสำเร็จนะครับ ความถี่ต่างๆในทางที่ดีนะครับ ในทางบวกพลังงานบวกและความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตของผม ขอบคุณสำหรับพลังงานเงินที่ไหลเวียนในตัวผมตลอดเวลา ขอบคุณสุขภาพที่แสนดี ที่ทำให้ผมได้มาทำหมูว่าพอดแคสต์นั่นเองสวัสดีครับ